สื่อเวียดนามได้พูดถึงกระแสแรงในโซเชียลไทย นั่นก็คือการเปรียบเทียบความสามารถของบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีกับ ซีที หรือธัญธุย ในการแข่งขันซีเกมที่ใกล้จะมาถึง ซึ่งทั้งสองคนเป็นตัวเก่งของทั้งไทยและเวียดนาม ทั้งนี้ทั้งนั้นแฟนๆชาวเวียดนามมีความคิดเห็นกันยังไงกันบ้าง เราลองไปดูกันครับ ก่อนที่ทุกท่านจะไปชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ เริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกครับ สรุปคือคุณภาพนักวอลเลย์บอลไทยอาจจะดีกว่าเราเล็กน้อย ปัจจัยนี้มาจากการคัดสรรตัวผู้เล่น และการฝึกซ้อมของสตาฟโค้ช แต่เราแพ้ไทยด้วยปัจจัยสำคัญคือแท็กติกและเกมรุกเร็ว ซึ่งถ้าเราให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด เราจะเห็นว่าพวกเขามีการส่งบอลในตำแหน่งกลางที่เร็ว แต่ของเราจะช้ากว่าพวกเขาไปหนึ่งจังหวะ มันจึงทำให้พวกเขาจับบล็อกได้ เวลาที่เล่นในสนามนานๆ ปัจจัยนี้อันตรายมาก เพราะมันทำให้เกิดความตื่นเต้นกันไปเอง ยิ่งเล่นยิ่งเสียทิศทางในการเล่น และผิดพลาดในจุดสำคัญเนื่องจากจิตวิทยาไม่คงที่ บวกกับสไตล์เทคนิคที่พวกเขาตีได้อย่างราบรื่น และมีความแตกต่างมากมายของการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ตายตัว พวกเขามีเชิงรุกไม่เหมือนเรา แค่นั้นแหละ ปัจจัยในการตัดสินใจในแง่ของการเล่นช้าก็ไม่เลว แต่มันต้องมีการโจมตี ผู้เล่นต้องมีพลังทำลายล้างสูง และร่างกายที่เหนือกว่าเพื่อหวังตัดแต้ม และบอลแรกต้องมีมาตรฐาน เล่นเกมช้าแต่ชัวร์ จีนคือตัวอย่างที่เราต้องทำตาม ความคิดเห็นถัดไปครับ ประเทศไทยมีวอลเลย์บอลอาชีพที่เป็นปัจจัยสำคัญในการคัดเลือกผู้เล่น รวมทั้งได้เล่นในลีกต่างประเทศ ซีทีจะต้องไปแข่งขันเกมระดับนานาชาติในภายหลัง เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดพื้นฐานที่เสียเปรียบมากเกินไป อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า วอลเลย์บอลเวียดนามไม่เคยเป็นมืออาชีพเท่าไทย ถ้าเทียบกับเวียดนาม การฝึกซ้อมไม่มีระเบียบแบบแผน แต่เหมือนตอนนี้ ซีที ดีกว่าทุกคน ซีที เป็นตัวท็อปของเวียดนามตอนนี้ ความคิดเห็นถัดไปครับ ชัชชุอรไปต่างประเทศตอนอายุ สิบเก้า ปี เรียกว่าเป็นพรสวรรค์ที่หาได้ยาก ส่วนพี่ทุยเทคนิคส่วนตัวยังไม่ลงตัว ทำไมหลายคนถึงฝันถึงรายการซีเกม ความคิดเห็นถัดไปครับ ในรายการ วี เอ็น แอล ชัชชุอรเล่นได้ดีทั้งรับและรุก การแข่งขันชิงแชมป์โลกกับตุรกีมีความหลากหลายอย่างมาก ลองไปดูไฮไลท์ของเธอในแมตช์นี้ ชัชชุอรค่อนข้างว่องไว แต่บางครั้งก็เร็วเกินไป ชื่นชมเธอตั้งแต่อายุ สิบแปด ปัจจุบันเธอกลายเป็นรุ่นหลักของทีมชาติไทย อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า ทั้งทีมเล่นเก่งคนเดียวคงไม่ได้ ประเทศไทยมีผู้เล่นมากมาย เล่นกับทีมไทยมันยาก แต่เราก็ยังอยากเห็นทีมชาติเวียดนามแข็งแกร่ง และก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในอาเซียนให้ได้ เราเป็นกำลังใจให้คุณสู้ต่อไป ความคิดเห็นถัดไปครับ ในแง่ของประสบการณ์และเทคนิค ชัชชุอรดีกว่าทุย แต่ทุยไม่ค่อยได้เปรียบเรื่องความสูง ถ้าเธอเล่นได้เหมือนวอลเลย์บอลไทย เธอจะเก่งกว่าชัชชุอรในทุกๆทาง บางทีเธออาจจะเป็นคนตัวสูงที่เก่งระดับเอเชียก็ได้ แต่เดี๋ยวก่อนเวียดนามในตอนนี้ก็โอเคนะ หวังว่าในอนาคตจะหานักกีฬาที่ดีกว่านี้ ให้นักวอลเลย์บอลได้พัฒนามากกว่านี้ แต่อย่างตู้เย็นก็เล่นวอลเลย์บอลได้ดีนะ แต่การพัฒนาต้องระดับทวีป ความคิดเห็นถัดไปครับ ซี ที ได้รับการฝึกอบรมในเวียดนาม และมีความสุขที่ได้ไปในปัจจุบัน ส่วนของชัชชุอรของไทยได้รางวัลตั้งแต่อายุยังน้อย ผู้เล่นที่มีศักยภาพบางคนถูกเรียกตัวไปฝึกเร็ว เพื่อมีโอกาสไปเล่นระดับนานาชาติ โอกาสในการแข่งขันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงสหพันธ์ของไทยยังห่วงใยนักกีฬา หลังการแข่งขันยังให้การรักษาพยาบาลเพื่อพักฟื้น นักกีฬาที่บาดเจ็บยังคงได้รับการดูแล ส่วนเวียดนามฉันไม่เห็นมีอะไร ทัดดาวเจ็บครั้งล่าสุด แต่ตอนนี้ยังเล่นได้อย่างเต็มที่ และผมมั่นใจว่าฟอร์มของซีทีตกลงไป ถึงแม้ว่าอาจจะดูโดดเด่นในลีกญี่ปุ่นกว่าสาวไทยก็ตาม เวียดนามเทียบได้กับศักยภาพของนักกีฬาเท่านั้น แต่การฝึกซ้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆหายไป การจัดการบริหารทุกอย่างดูแพงเกินไป คุณจะเปรียบเทียบอะไรกับไทยได้ ไทยอาจแพ้ญี่ปุ่นไม่กี่ก้าว แต่ก็ห่างจากเวียดนามไม่กี่ก้าวเช่นกัน การพยายามทำให้ประเทศร่ำรวยขึ้น จะได้รับประโยชน์จากกีฬาเท่านั้น แต่เวียดนามยังคงยากจน แม้จะมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว และความคิดเห็นเหล่านี้เป็นความคิดเห็นบางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่เรารวบรวมมา เฉพาะความคิดเห็นที่ดูสุภาพเท่านั้นครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ